โอเคพี่น้องที่เห็นเนี่ยเนาะก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นกำลังสิแบบว่าน่าจะมา รอเรือเนาะ มารอเรือ สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องบ่าวนา channel วันนี้พี่น้องบ่าวนาสิพาทุกคนเนาะมาชมบรรยากาศไอคอนสยามเนาะถึงบ่าวนาสิมาได้เถื่อเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวนายังบ่ค่อยได้เก็บภาพบรรยากาศยามค่ำคืนให้เพื่อนๆได้เบิ่งเนาะ บ่าวนามาวันนี้เป็นวันธรรมดาเลยพี่น้องแหละวันพุธ เนาะวันพุธบ่าวนามาเนาะซึ่ง คนเต็มเลยพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากเนาะมีแต่นักท่องเที่ยวพี่น้องเดี๋ยวบ่าวนาสิให้เบิ่งเนาะ ส่วนมากมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะแบบ บ่าวนาประเมินคร่าวๆนะแบบร้อยละ75ร้อยละ80นี่มีแต่นักท่องเที่ยวต่างชาตินะพี่น้องเนาะเต็มอยู่เลยแบบเต็มแบบ ทางไงนะ ไอคอนสยามนะพี่น้องเนาะว่าเป็นจุดท่องเที่ยว ของ ประเทศไทยอีกบ่อนหนึ่งนะพี่น้องเนาะในกรุงเทพมหานครนี่เนาะจะมาก็มีแต่นักท่องเที่ยวทั้งนั้นเนาะ ตามที่บ่าวนาเบิ่งข่าวมาเนาะวันก่อนเนาะเพิ่นว่า เพิ่น รับนักท่องเที่ยวคนที่10ล้านเนาะเนาะก็ถือว่าเป็นนักท่องเที่ยวที่เขามาอย่างหลวงหลายเรียนมาเนาะอย่างไล่กันเขามาบ่ขาดเนาะเนาะเดี๋ยววันนั้นใช้เบิ่งบรรยากาศเนาะเนาะ โอเคเนาะเดี๋ยววันนั้นสิย่างไปบ่อนนักท่องเที่ยวหลายๆเนาะ แบบ เขาล่อขึ้นเรือกันนะพี่น้อง เต็มเลยแบบเต็มแบบเต็มเหนียวเลยเต็มคาราเบลเลยนะพี่น้อง คนแบบ เป็นว่าแหนนเลยนะพี่น้องคน มาสาวลองเรือนี่บ่ เต็มเลยพี่น้อง มาถ่ายทางล่างกับพ่อเนาะถ่ายทางหน้าเขา ตอนนี้มีแต่บอลนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะนะพี่น้องเนาะ เต็มเลยแต่พี่น้อง น่าจะเบิ่ง คนลายแห้งพี่น้อง ขนาดวันธรรมดาได้นี่คนยังเต็มเลยเนาะ โอเคพี่น้องที่เห็นเนี่ยเนาะก็เป็นนักท่องเที่ยวเนาะเพิ่นกำลังสิแบบว่าน่าจะมา รอเรือเนาะ มารอเรืออะไรพี่น้อง ขนาดวันธรรมดาได้นี่ ขนาดวันธรรมดานี่คนเต็มเลยพี่น้องเอ้ย วันธรรมดาแท้เลยคน โอ้ เต็มไปหมดเลย รู้สึกว่าทั่วหลายเนาะเนาะทั่ว เนาะ คนท่าเรือ คนรอหลาย คือว่าน่าบอกอะไรพี่น้องส่วนมากสิมีแต่นักท่องเที่ยวต่างประเทศเนาะเนาะ แบบ เว้าแต่ภาษาต่างประเทศนะว่าง่ายซะบ่ค่อยได้ยินภาษาไทยเนาะน้อยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นจุดหนึ่งเนาะที่เพิ่นท่องเที่ยวเนาะ ก็เป็นแบบว่าสุดอลังการงานสร้างเลยเนาะประเทศไทยเนาะ ก็เพิ่นก็ดีใจนำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้รับ นักท่องเที่ยวเต็มที่เลยเนาะ ยอด นี่เป็น ไฟสวยงามนะพี่น้อง เป็นดอกไม้ คนหลายเนาะ ส่วนมากสิเป็นทั่วเนาะ นี่ก็เป็นน้ำเนาะน้ำพุ นั่นก็เป็นไอคอนสยามเนาะ ตอนนั้นเป็นสีมีงานนะเพียงเนาะ บรรยากาศอยู่แถวไอคอนสยามก็สีประมาณนี้เนาะเพียงเนาะก็ ถ้าบ่ได้มีเพลงเนาะบ่น่าก็สิปิดเสียงเด้อ คนลายแห้งเนาะขนาดมันธรรมดาเด้เนี่ย เดี๋ยวเบิ่ง สว่างสวยเนาะพี่น้อง โอเคพี่น้องตอนนี้บ่น่ายังอยู่ในไอคอนสยามเนาะก็คือผิดแผนพี่น้องจริงๆแล้วบ่น่าจะพาเพื่อนๆเนาะขึ้นไปเบิ่งอยู่ชั้น7เนาะ ว่า สิเลียลงมานั้นย้อนกลางคืนเป็น วิวอีกแบบนึงเนาะงดงามเนาะแต่ว่าบ่น่าขึ้นไปรายการบ่ให้เขาเนาะเนาะเพราะว่าเพิ่นมีงานนะบ่น่าก็โอเคเนาะก็ลงมาเนาะก็มาถ่ายบรรยากาศได้เบิ่งพี่น้อง นี่ก็เป็นความสวยงามอีกแบบนึงเนาะ ปกติบ่น่าบ่เคยย่างมาทางนี้ได้พี่น้องบ่ค่อยย่างมาทางนี้เนาะทางนี้ก็บ่ค่อยมีคนมาได้นะ สวยงามมาเลยพี่น้อง คนก็ถากันเฮือเนาะหลายอีหลีรอพี่น้องแบบขนาดวันธรรมดาเนาะที่บ่น่ามาเนาะ วันหน้ามาวันที่14เนาะพี่น้อง วันที่14เนาะ มื้อนี้ คนก็ยังเต็มวันพุธเนาะวันหน้ามามื้อนี้เนาะ คนยังเต็มเลยพี่น้องส่วนมากมีแต่นักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ที่บ่น่าได้ยินเขาบอกไว้นะทั้งแบบต่างประเทศหลายหลากหลายประเทศนะแม่เนาะที่มารวมกันอยู่บ่อนนี้เนาะก็ ถือว่าสุดคึกคักเนาะแม่เนาะประเทศไทยเนาะ เพราะว่านักท่องเที่ยวเขามาก็หลายเนาะคนมาหลวงหลายอีหลีแม่เนาะก็เป็นเพราะว่าเป็นประเทศที่ แบบ ติดระดับนะมากับการท่องเที่ยวเนาะพี่น้อง เต็มเลยข้างล่างบ่น่าเนาะ เรือก็งามเนาะพี่น้องเนาะมีตอนคริสต์มาสอยู่ในเรือเนาะ คนก็หลาย รอขึ้นเรือเนาะนักท่องเที่ยว สุดๆไปเลย นี่ก็เป็นเรือเนาะที่ว่า เรือนี่ติดแอร์ได้เรือนี่ ขากลับต้องรอผู้โดยสารกันนะพี่น้อง โอเคเนาะตอนนี้บ่น่าอยู่ในเรือเนาะ หรือว่าอยู่ในเรือเนาะ บ่น่าก็สิกลับห้องเนาะเนาะก็คือ เรือฟรีเนาะเพิ่นรับส่งฟรีทั้งขากลับขามาแล้วก็ขากลับเนาะ เพิ่นรับส่งฟรีเนาะ ค่าเรือก็สิประมาณนี้เนาะเนาะ เป็นเรือแบบ คือบ่แม่นเรือนะแบบเป็นแบบ มันรูโพดนะรูเกิน แล้วก็บ่น่าก็สิกลับไปเนาะเนาะแต่บ่ได้มาพูดฮักเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่นาเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ช่วยกันกดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบใจเด้อใน ความเมตตาของทุกๆคนเนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวว่าสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบาย